เมื่อวันศุกร์ที่ 15 พฤศจิกายน 2556 คณะวิศวกรรมและอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยแม่โจ้ จัดการแข่งขันประกวดโคมลอย ว่าวควัน ประจำปี 2556 โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.จำเนียร ยศราช อธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ เป็นประธานเปิดการแข่งขัน และรองศาสตราจารย์ สิทธิศิลป์ บวรสมบัติ คณบดีคณะวิศวกรรมและอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยแม่โจ้ กล่าวรายงาน โดยการแข่งขันแบ่งเป็น 3 ประเภท ได้แก่ ประเภทโคม 72 แผ่น ประเภทโคมแฟนซี และประเภทนักเรียน นักศึกษา และบุคลากร สำหรับการจัดงานดังกล่าวเพื่อเป็นการสืบสานและอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทย และอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมล้านนาให้คงอยู่สืบไป
อันนี้เป็นประเภทที่หนึ่ง แกนที่7นะครับ แดงไก่ชน
ชมแล้วนะเจ้ามีเวลา5 นาทีนะเจ้า
เบอร์ 7นะครับ
แดงใจโจนนะเจ้าเบอร์7
แกน25 บาทแกน20 บาทแผ่น14 แผ่นนี้ก็ราคาจะอยู่ประมาณคณะกรรมการได้ นำเรียนแล้วนะครับ โดยคณะกรรมการเก้าก็คืออัน ปล่อยขึ้นไปแล้วน้องเอม
ชุดปล่อยที่3นะเจ้าเป็นทีมลินกำเตะ
เครื่องหน่อย แล้วก็มีเกมมี
เจ้า
คาถานก
ช่างภาพ
ก็มัดวากละอีก นี่นะ ครับไม้ยางหลวง
ไหน
ตลาดนาทีวงพลังนะครับ มาเลยนะ
ขึ้นไปแล้วนะเจ้าสำหรับเบอร์5นะเจ้าโกมลอยหลอกแฟนโดยสเก็ตเอาใจขึ้นยกผู้น้อยขึ้นสู่ท้องฟ้าจำเจ้า แล้วใส่ป้อสลาแล้วไปกิ้งเร็ว ยังมาทูน้อยสูเย็นจะค่อยๆขึ้นขึ้นเย็นเย็นเจ้า ลงมาแล้วเจ้าค่ะยังมาทูน้อย
แปลงแล้วเนาะ แปลงสกมแปลงโคมลอยมา10 ปีนี่ประเดี๋ยวทรัพย์สินที่มีนี่ ยักษ์น้อย น้องอินว่ายักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กสาราหมุนได้ก่อน หมุนมาได้ก็เป็นยังเนาะเอาใจช่วย
ท้ายของประเภทแฟนซีหมายเลข18เจ้า จากทีมโคมลอยวัยรุ่นเจ้าเก่านะเจ้า ห่างลงมาแล้วนะเจ้า
เรียบร้อย ขอบคุณสลา